ใจทันที มูเตลู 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 อยู่ตรงนั้นเจ้าคงลิขิตของฉันส่งรักเธอให้ฉันมาอย่าให้ต้องเสียเวลาคิวปิดอยู่ที่ไหนมาช่วยจับตัวเธอเอาไว้จะท่องคาถาในใจถ้าเธอนี้เธอรักคนคนนี้เพราะคนอื่นที่ไรก็น่ารักและสดใส คงตามเธอไม่ไหวฉันคงไปรักคนอื่นไม่ได้เพราะเธอน่ารักคิดถึงได้เปล่าชอบเธอได้เปล่ารักเธอได้หรือเปล่าก็มันคิดถึงตลอดห้ามเธอคงไม่อยู่ เธอน่ารักคิดถึงได้เปล่าชอบเธอได้เปล่ารักเธอได้หรือเปล่าก็มันคิดถึงตลอดที่ห้ามเธอคงไม่อยู่ ค่ะ วันนี้คนเยอะมากๆเลยนะคะ สวัสดีทุกๆคนที่ที่มาอยู่ที่งาน OCTOPOP กับพวกเราในวันนี้นะคะ
ถูกต้องค่ะต้องบอกว่าเขาเดี๋ยวนี้เขาต้องเรียกว่าชาว Octopian
อ่า
เพราะเราอยู่กับงาน OCTOPOP ทั้งทีนะคะ วันนี้ก็เป็นปีที่สองแล้วที่พวกเรา PIXXIE ได้มาอยู่กับพี่หมึกแบบนี้
ใช่ ใช่
ก็ดีใจแล้วก็ตื่นเต้นทุกครั้งเลยค่ะ เมื่อกี้ตอนจะวิ่งออกมาก็จะแบบเอายังเอายัง
เฮ้ย เอาจริงๆวันนี้อากาศเป็นใจอยู่นะใช่
ถูกต้อง
ยังร้อนกันอยู่ไหมคะ
ดีขึ้นหรือยังคะดีขึ้นสักนิดไหม อ่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะทุกคน วันนี้นะคะ ด้วยด้วยที่เหมือนที่เราพูดเมื่อกี้ว่าเรามากับทาง OCTOPOP ทั้งทีเนี่ย เรามีแบบเขาเรียกว่าไซส์
สุดพิเศษ
สิ่งที่เราเพิ่งปล่อยมาแล้วเรายังไม่เคยไปเล่นที่ไหนแบบเต็มๆมาก่อน
สิ่งนั้นก็คือเพลงใหม่ล่าสุดของพวกเรานั่นเองนะคะ
เคยฟังไหมคะ
ดู เอ็ม วี ยังคะ เป็นยังไงคะ เป็นยังไง หรือว่าในในเสียงตอนนี้ต้องมีคนแซวสักคนนึงอะ
อ่ะ พร้อมที่จะไปฟังกันหรือยังคะทุกคน ช่วยพวกเราร้องได้ไหมคะ ถ้าพร้อมแล้วไปเลยค่ะ
รู้สึกบ้างไหมว่าเราไม่เหมือนเดิม ไม่ได้บอกรักกันมานานเท่าไรก็ไม่รู้ เลิกกันไปก็ดูเหมือนยิ่งไกล จับมือกันไว้นานเท่าไรก็ไม่มีความหมาย ถ้ารักเขามันเจ็บงั้นเราลองเลิกกันจะดีไหม อยู่ไปแล้วก็เหนื่อยทุกวันมีเพียงคำว่า Oh deja vu ฉันนั้นอยากรู้ Oh boy you give me deja vu. Oh deja vu.
แป๊บเดียวค่ะทุกคน เต้นตามกันเยอะเลยขอบคุณมากเลยค่ะ วันนี้พวกเราสนุกมากเลยค่ะ สวัสดีข้างบนด้วยนะคะ ฮัลโหลโอ้ติดแล้วค่ะ ข้างบนสวัสดีค่ะ
สวัสดีฝั่งซ้ายนะคะ
ข้างหลังสวัสดีค่ะ
ข้างบนสวัสดีค่ะ เหนื่อยไหมคะอยู่ข้างล่าง
ข้างบนสนุกมากๆเลยค่ะ ข้างล่างสนุกไหมคะ สนุกพวกเราก็หายเหนื่อย สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกๆคน อีกหนึ่งครั้งนะคะ ตอนนี้พวกเราก็กำลังสูดอากาศบริสุทธิ์ แล้วก็เติมพลังด้วยน้ำเปล่าอยู่นะคะ ร้อนไหมคะ ร้อนไหมคะ
โอเค
งั้นหนูพัดให้ วันนี้โชว์ของเรายังไม่จบแค่นี้
ถูกต้องค่ะ
ยังเหลือเพลงที่เราจะต้องร้องอีก
ถูกต้อง เอ้ย ก่อนที่เราจะไปถ่าย เอ้ย ก่อนที่จะไปฟังเพลงสุดท้ายเรามาถ่ายรูปกันไหมคะ
ได้
ได้ไหมคะ ไปถ่าย main stage ไหม
ได้
เราจะได้เห็นทุกคนหรอคะ
ไม่ได้ก็ไม่เอาแล้ว ฉันก็คงไม่รอแล้ว ถ้าเธอไม่ใช่ ก็ไม่ต้องฝืนกันต่อไปอยู่ทำไม ขอบคุณค่ะ วันนี้พวกเราสนุกมากๆ แล้วก็หวังว่าทุกคนจะได้รับพลังงานดีๆจากพวกเราไปแล้วก็เจอกันใหม่ปีหน้านะคะ ขอบคุณนะคะ